สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ PB CACTUS Channel ห่างหายกันไปนานนะคะสำหรับคลิป Favorite ต้นไม้ในดวงใจของปานะคะ เท่าที่จำได้นี่คือห่างไปหลายเดือนมาก เดี๋ยววันนี้เรามาดูรวดเดียวกันยาวๆเลยนะคะว่าในช่วงที่ปาหายไปมีต้นไหนที่ปาชอบบ้าง พันธุ์อะไรเลี้ยงยังไง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อย่าลืมกดติดตาม PB CACTUS Channel ของปาด้วยนะจ๊ะ มาถึงต้นแรกนะคะ เจ้านี่ก็เป็น LB 2178 Cristata นะคะ อันนี้มันเป็นไม้เพาะเมล็ดนะคะ อันนี้อยู่ในกระถาง 4 นิ้วนะคะ ที่ปาชอบอะเพราะว่าจริงๆเหมือนในชุดเดียวกันที่ได้อะมันมีทั้งหมด 2 ต้นนะคะ แต่ว่าอีกต้นหนึ่งอะมันเดทไปแล้ว แล้วต้นนี้เราก็พยายามเลี้ยง แต่ว่าเราก็เลี้ยงแบบไม่ได้ใส่ใจมากนะคะ เลี้ยงแบบทิ้งขว้างมาก ตอนนั้นที่เราก่อนที่เราจะเปลี่ยนกระถางมันก็จะม่วงๆนิดนึง ตอนนี้ก็เขียวหน่อย ที่ปาชอบเพราะว่ามันเกิดได้น้อยนะคะ ซึ่งจากคลิปที่ปาออกคลิปไปตอนคลิปเกี่ยวกับเรื่องยิมโนที่ปาบอกว่า ต้นพ่อแม่ไม่ด่าง ลูกออกมาด่างไหม หรือว่าต้นพ่อแม่ธรรมดาลูกออกมาคิดได้ไหม มันก็มีโอกาสนะคะ ต้นนี้ก็อาจจะเป็น1ในพัน 1ในหมื่นที่มันเกิดโอกาสที่มันคริสออกมานะคะ วิธีการเลี้ยงเจ้าตัวเนี้ยค่ะ ปารดน้ำอาทิตย์ละ2ครั้งนะคะ ปาจะแบ่งเป็นรดชุ่มครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งรดโชยๆนะคะ พอชื้น ใช้ได้สำหรับ การเลี้ยงยิมโนทุกแบบนะคะ ที่ปาพูดไป แล้วก็แดดสำหรับโรงเรือนของปาค่ะ เป็นสแลน 50% นะคะ ชั่วโมงแดดยาวทั้งวันค่ะ ก็ประมาณ 8 ชั่วโมงนะคะ ส่วนถ้าเพื่อนคนไหนมีเจ้ายิมโนแล้วอยากให้เลี้ยงได้สวยๆนะคะ ปาจะแนะนำว่าแดดครึ่งเช้าหรือครึ่งบ่ายก็ได้ แต่ว่าระวังแดดที่แรงเกินไปอาจจะทำให้เขาไหม้ได้ค่ะ ต้นที่2นะคะ ก็คือ Mammillaria Bocasana Walmati Lanata ค่ะ หรือว่าที่เราเรียกว่าลูกแมว ขนแมว แมวขนหนา หรือว่าแกะนะคะ ต้นนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นไม้ชำหน่อนะคะ แต่ที่ปาชอบเพราะว่าขนมันขาว คือถ้าเราวางเรียงกัน คือขนมันอาจจะไม่ได้สวยแบบ ฟูนุ่มละเอียดนะคะ แต่ว่าเหมือนเรามองไปแล้วเรารู้สึกว่าเขา ขาวกว่าต้นอื่น แล้วก็ดูยุ่งๆ ดูน่ารักดี อันนี้ก็ชอบเพราะว่าความน่ารักของเขานะคะ ส่วนเจ้าตัวเนี้ยค่ะ วิธีการเลี้ยงมันง่ายมากๆเลยนะคะ คือปาจะบอกเลยว่าถ้าเป็นแมมลูกแมว แมมแมว ขนแมว อะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆอ่ะเขาสามารถไว้แดดแบบทั้งวันได้เลยค่ะ แดด 100% โดนแดดจางๆได้เลย แต่น้ำขอให้เป็นอาทิตย์ละ2ครั้งนะคะ ถ้าแดดขนาดนั้น แต่ถ้าใครที่แดดน้อยลงมานะคะ ก็เอาไว้น้ำอาทิตย์ละครั้งเดียวพอค่ะ เลี้ยงง่ายมากๆค่ะ แล้วก็ให้ดอกเก่งด้วย เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันค่ะ คลิปนี้ก็อาจจะมียิมโนเยอะนิดนึงนะคะ อันนี้ยิมโนนะคะ อันเนี้ยที่ปาชอบอะไม่ใช่เพราะว่าเขาสวยนะ แต่ปาคิดว่าเขาเป็นต้นที่มันไม่น่าจะออกรากอะค่ะ อันนี้คือไม้ชำหน่อนะคะ แต่ปาลืมไปแล้วว่าต้นแม่เขาเป็นต้นไหนอะต้นแม่เขาเป็นไม้เมล็ดที่บ้าน คือเราเห็นหน่อลักษณะแบบนี้เราก็รู้แล้วว่ามันไม่น่าจะออกรากอะนะคะ เพราะว่าอย่างที่ปาเคยบอกไปว่าสีเขียวเขาน้อยมาก อันนี้คือเขาโตมาแล้วนะ คือจริงๆอะตอนเด็กเขาอะสีเขียวน้อยกว่านี้มากเลยค่ะ ทีนี้พี่บูนะคะเขาเอาไปชำค่ะ เวลาชำก็คือเด็ดมาแล้วก็ไว้ในถาดนะคะ แล้วก็เอาถาดไปแช่น้ำเลย คือว่าให้มันมีความชื้นอยู่ตลอดเวลาค่ะ ผ่านไปประมาณเดือนนึงเขาออกรากคือเป็นอะไรที่เรา Amazing มากเลยนะคะ ต้นนี้ก็เลยเป็นต้นในดวงใจของปาอีกต้นหนึ่งเหมือนกันค่ะ ส่วนเจ้าวิธีการเลี้ยงยิมโนนะคะ ก็เหมือนคลิปข้างต้นที่ปาบอกไปเลยค่ะ ลองย้อนกลับไปดูได้นะคะ มาถึงต้นนี้ค่ะ ต้นนี้คือแมมขนนกมอนนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นไม้ชำหน่อนะคะ เดี๋ยวปาจะให้ดูใกล้ๆ ที่ชอบเพราะว่าปาชอบขนของเขา แต่เจ้าตัวนี้มันมีข้อเสียนิดนึง คือปาไม่รู้ว่าบ้านอื่นเป็นหรือเปล่า คือเวลาที่เรากราฟอะค่ะ มันเป็นหน่อจากไม้กราฟถูกไหมคะ คือถ้าเป็นที่มันใหญ่ๆอะ หัวมันเป็นหน่อใหญ่ๆแล้วอะ มันจะชอบเน่าอะค่ะ ตอนอยู่บนไม้ เราก็เลยต้องตัดลงหมดเลยนะคะ ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยดอกสีขาว เคยให้ดอกแล้ว แต่ไม่ใช่ต้นนี้นะคะ แล้วก็ติดเมล็ดได้ด้วยนะคะ แต่ว่าปายังไม่เคยลองเพาะเมล็ดเขาดูนะคะ เดี๋ยวไว้เพาะแล้วจะมาอัปเดตค่ะ ส่วนวิธีการเลี้ยงเจ้าแมมขนนกนี่นะคะ ขนนกม่อน ขนนกหรือแมมทั่วไปนะคะ คือจริงๆสามารถไว้แดดจัดได้ แต่ว่าตัวเนี้ยถ้าแดดจัดมากอะ เพื่อนๆสังเกตดูว่าขนเขาอะมันไม่ได้คลุมรอบต้นค่ะ เราจะเห็น ก้านหนามของเขาเป็นสีเขียวอยู่ด้านในตรงเล็บปานะคะ คือตัวเนี้ยถ้าสมมติว่าเราแดดแรงอะค่ะ ข้างในอะอาจจะไม่เขียว ข้างในเนี่ยนะคะ มันอาจจะไม่เขียว มันอาจจะเป็นสีแบบ ช้ำๆอย่างเงี้ย แต่จริงๆเขาไม่ตายนะคะ มันแค่แดดแรงเกินไป เราก็แค่เพิ่มน้ำให้เขาประมาณนั้นค่ะ น้ำปลารดอาทิตย์ละครั้งนะคะ พวกแมม แต่จริงๆตอนนี้มันหน้าร้อนเนอะ ปลาก็มีแอบโชยบ้าง แต่ว่า สำหรับพวกใหญ่ๆอ่ะ ปลาจะไม่โชยเพราะว่าเดี๋ยวมันเน่าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันค่ะ ต้นนี้นะคะคือAstrophytum myriostigma นะคะ วาริกาตา คือหรือว่า ไบริโอด่าง แต่ว่ามันน่าจะมีเชื้อ ฟูกุริว หรือกิโกะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผสมกันมั่วปนเปหมดนะคะ ต้นนี้เห็นแล้วสะดุดตาเลย เห็นแล้วชอบมากนะคะ คืออันเนี้ยเพิ่งแยกพอร์ตมานะคะ ตอนแรกมันอยู่รวมกัน3ต้น แล้วก็ เมื่อมันอยู่รวมกันอย่างที่ปาบอกไป มันจะเป็น เดี๋ยวปาหาแผลก่อนนะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นเหมือนรอยสนิมนิดนึง ซึ่งตอนนี้มันไม่ได้ลามต่อนะคะ มันเป็นเพราะว่าเวลามันอยู่รวมกันนะคะ ต้นมันสูงใช่ไหมคะ มันจะมีมุมที่มันอับลมอะค่ะ มันก็เลยทำให้เป็น แต่ว่าเมื่อเราแยกต้นเดี่ยวๆแล้ว มันก็ไม่มีปัญหานะคะ ตัวนี้แดดแรงจัดมากไม่จริงๆอะชั่วโมงแดดแรงจัดมากอะได้แต่ไม่ใช่แดด 100% แบบทั้งวันเปรี้ยงๆแดดที่ดีควรจะมีพลาสติกใสหรือว่ามีสแลนนิดนึงค่ะแล้วก็ไว้แดดได้ทั้งวันเลยหรือว่าถ้าบ้านใครไม่มีแดดครึ่งเช้าหรือครึ่งบ่ายได้เว้นช่วงเที่ยงนะคะ รดน้ำอาทิตย์ละ2ครั้งนะคะ ต้นนี้คือมันเป็นต้นที่แบบอยากได้เป็นแม่พันธุ์เลยเดี๋ยวต้องเราดูกันว่าเวลาเขาแบบโตแล้วอะ ออกดอกแล้วอย่างเงี้ย จะเป็นแบบกับว่า ให้ลูกดีไหมอะไรแบบนี้นะคะเดี๋ยวลองดูกันต่อไปค่ะยาวๆไม้พวกนี้นะคะเป็นไม้สะสมซึ่งมันจะมีราคาแพงเพราะฉะนั้นแบบ ราคาเนี่ยปาจะไม่พูดถึงเลยนะคะว่าจริงๆอ่ะจะชอบมีลูกค้ามาถามว่าอันนี้แพงไปไหมอันนี้ถูกไปไหมสำหรับเอาร้านอื่นมาถามปานะคะปาก็จะบอกว่า แล้วแต่คนชอบนะคะเอาความสุขของเราเป็นที่ตั้งค่ะเดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นค่ะ อันนี้นะคะคือแมมมิลาเลียลูทีไอค่ะ หลายคนอาจจะไม่ค่อยเห็นเพราะว่าจริงๆมันไม่ค่อยมีอ่ะมัน คือว่ามันอ่ะชำยากมากนะคะอันนี้เป็นไม้ที่ปาชำมาจากไม้กราฟซึ่งปาจำได้ว่าในรุ่นเดียวกันอ่ะปาชำไว้สมมติว่าปาซื้อไม้กราฟมา20ไม้ใช่ไหมปาตัด20ไม้เลยแล้วซึ่ง20ไม้คือมันได้หน่อเป็นร้อยเลยอ่ะ แล้วปาชำไว้อ่ะมันน่าจะรอดมาประมาณ3ต้นหรือ4ต้นเนี่ยแหละค่ะไม่เกิน5ต้นแน่นอนแล้วปาก็ขายไปตอนนี้ก็เหลือต้นเดียวนะคะที่ยังมีชีวิตอยู่กับปา นี่นะคะ วิธีการเลี้ยงปลาบอกตรงๆไม่ได้อะเหมือนกับว่าปลาเลี้ยงทิ้งขว้างมากอะคือตอนแรกมันอยู่รวมกัน 3-4 ต้นรวมกับยิมโนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดนแดดครึ่งบ่ายเต็มๆเลยนะก็คืออยู่ได้นะคะ น้ำมาปาคิดว่าจริงๆอันนี้ปาไม่ค่อยชำนาญนะแต่ปาคิดว่า แรงๆหน่อยอยู่ได้เวลาชำก็แรงๆนิดนึงค่ะประมาณนั้นที่ชอบเพราะว่าเขารอดชีวิตมาอยู่กับเราจนแบบเหลือหนึ่งเดียวสุดท้ายนะคะมันก็เป็นความประทับใจอย่างหนึ่งที่ชำไม้เป็นร้อยแล้วรอดเหลือจนถึงทุกวันนี้1ต้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันค่ะ อันนี้นะคะเป็น แอสโตไฟตัมนะคะ นูดัมเป็นแอสโตวีนูดัม5ภูด้วย แล้วก็เหมือนอาจกำลังจะให้ดอกนะคะซึ่งอันเนี้ยชอบเพราะว่าตอนไปเจอตอนแรกอ่ะ มันเป็นแอสโตธรรมดาเลยนูดัมธรรมดาแค่เป็น5ภูค่ะแต่ปาสังเกตเห็นดอทของเขาอะค่ะปลายมันแหลมๆแล้วปาเคยดูในเพจอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าเคยมีคนซื้อตอนมันเด็กๆอะค่ะแล้วแบบผ่านไปมันเป็นวีสวยเลยซึ่งดอทเขามันจะเป็นปลายแหลมๆนิดนึงเหมือนรูปหยดน้ำอะค่ะปาก็เลยลองเอามานะคะซึ่งก็แบบ ไม่ผิดหวังเลยคือโตแล้วสวยมากแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะเต่งมากเลยก็กลัวเขาปรินิดนึงนะคะก็เลยต้องงดน้ำเขานิดนึงเพราะว่าตอนนั้นที่เอาเข้าโรงเรียนใหม่อ่ะอัดน้ำอาทิตย์ละ2ครั้งเพราะว่ากลัวเขาร้อนผลปรากฏคือชีเป่งจนชีจะแตกอยู่แล้วนะคะ เวลาเลี้ยงแอสโตเนี่ยนะคะจริงๆมันอยู่แดดจริงๆไว้กลางแจ้งก็ยังได้อะแต่ผิวมันจะฝ้าๆนิดนึงนะคะ แดดที่ปาแนะนำเลยสำหรับคนที่ ไม่มีโรงเรือนนะคะ เป็นแดดครึ่งวันเช้าหรือว่าครึ่งวันบ่ายก็ได้นะคะ แต่ว่าครึ่งวันก็บ่ายๆอะไรอย่างเงี้ยที่มันแดดเฉียงๆมาเนี่ยนะคะ ก็ต้องระวังนิดนึง ส่วนเรื่องน้ำอะค่ะ อาทิตย์ละ2ครั้ง นะคะ ได้เลย ประมาณนี้ ปิ้งไหมคะ หรือว่าถ้าใครอาทิตย์ละครั้งก็ได้ แต่ปลาอาทิตย์ละครั้งนะ แต่รสชุ่มแบบปลารดจนน้ำไหลออกรูเลยอะค่ะ สีต้นสุดท้ายที่ปาจะพูดต่อไปนี้จะเป็นยิมโนล้วนๆนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ตัวนี้นะคะ หลายคนอาจจะเคยเห็นไปในหลายคลิปของปาแล้วนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ปาชอบมาก เพราะว่ามันเป็นลูกของ LB แท้นะคะ เข้ากับ LB แท้แล้วเป็นหนึ่งเดียว ในรุ่นนะคะ ต้นเดียวเลยที่เขาออกด่างขนาดนี้นะคะ คือตอนเด็กๆมันมาแค่แถบเดียวค่ะ ตอนนี้คือมาเกือบรอบแล้วนะคะ วิธีการเลี้ยงดูก็เหมือนเจ้าต้นทั่วไป ยิมโนทั่วไปที่ปาเคยบอกไปทั้งหมดในต้นคลิปเลยนะคะ จริงๆถ้าเป็นด่างสีแดงอย่างเดียวปาอาจจะไม่ชอบนะ แต่ว่าปาเป็นคนที่ชอบ ด่างโทนสีที่เป็นเหลืองอะไรแบบนี้ค่ะ ต้นนี้ก็เลยปิ๊ง ค่อนข้างจะปิ๊งหนัก ชอบมากนะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูต้นที่เหลือค่ะ อันนี้นะคะเป็น LB Hybrid ค่ะ หนามเดี่ยวนะ เห็นไหม เป็นไม้เพาะเมล็ดนะคะ ต้นนี้ที่ปาชอบเพราะว่าสีเขาค่อนข้างแบบกระจายทั่วนะคะ แล้วปาจะชอบยิมโนที่มีสีที่สันนะคะ เพราะว่ามันสวยดีเห็นไหม อย่างประมาณต้นนี้นะคะ ก็กระถางขนาด2นิ้ว ซึ่งถ้าเป็นกระถางประมาณนี้ อีกสักประมาณสักเดือนนึงเราก็ต้องเปลี่ยนกระถางให้เขาแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เขาจะค่อนข้างโตไวนิดนึงนะคะ เวลาเปลี่ยนพวกนี้ก็ต้องระวังเรื่องหนามนิดนึง เพราะว่าหนามเขามันอ่อนนะคะ เห็นไหม หนามค่อนข้างอ่อนนะคะ ส่วนตัวพวกยิมโนพวกนี้สามารถให้น้ำได้มากถึงอาทิตย์ละ2ครั้งนะคะ หรือถ้ามันแห้งเร็วก็3ครั้งก็ได้นะ ต้นต่อมานะคะ อันนี้เป็นไม้หน่อนะคะ ก็คือน้องพระอาทิตย์ของปานั่นเองนะคะ คือน้องพระอาทิตย์เนี่ยปาตั้งชื่อเองนะ คือเรียกเล่นๆนะคะ เพราะว่าต้นแม่เขาเหมือนพระอาทิตย์เลย ที่ชอบ จริงๆไม่ได้ชอบรุ่นลูกนะ แต่รุ่นลูกก็สีน่ารัก รุ่นแม่คือว่าเป็นไม้เมล็ดที่หน่อดกมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นแม่กันนะ นี่นะคะ เป็นแม่แม่ของเขานะคะ เป็นแม่ของเขาไม่ใช่แม่แม่เพราะแม่มีต้นเดียว อันนี้คือหน่อนะคะ ก็คือเอามาชำแบบอย่างเงี้ย เหมือนไหมอะ ทุกคนว่าคล้ายๆไหม รอดูนะคะ ถ้ารุ่นลูกโตมาแล้วเป็นอย่างนี้คือแจ่มเลยนะคะ ชอบมาก เรามาถึงต้นสุดท้ายสำหรับ favorite ในรอบหลายๆเดือนที่ปาจะลงคลิปนะคะ คือเจ้าต้นนี้ค่ะ อันนี้ก็คือไม้ชำหน่อของไม้เพาะเมล็ดที่บ้านเหมือนกัน ถ้าถามว่าอันนี้กับตัวพระอาทิตย์ปาชอบต้นไหนมากกว่ากัน ในใจปาเลยเหรอปาชอบต้นนี้มากกว่า สีหวาน แล้วสีรุ่นลูกคือเสถียรนะคะ คือว่าเป็นอย่างนี้ทุกต้นนะคะ อาจจะมีว่าพูที่มันน้อยมากลดหลั่นตามกันไปนิดหน่อยนะคะ ส่วนหน่อนะคะไซส์แค่นี้ก็ชำได้แล้ว คือเป็นต้นที่ โอเคมากเลยนะคะ โชคดีที่เราเพาะได้มากๆค่ะ วิธีการเลี้ยงดูเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือน้ำเนี่ยอาทิตย์ละ2ครั้งหรือ3ครั้งได้นะคะ ถ้ากระถางไม่ใหญ่มากนะ แต่อันเนี้ยปลาใส่กระถาง4นิ้วปลารด2ครั้ง แล้วก็แดดถ้าอยู่ใต้สแลน 50% สามารถแดดได้ทั้งวันเลยนะคะ เลี้ยงง่ายมากๆค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับต้นไม้สวยๆ favorite ของปานะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้ากับ PB CACTUS Channel ค่ะ บ๊ายบายค่ะ